ตัดนางไม้ปะเนี่ย ปีศาจปะเนี่ย โอเคผมนะชอบสำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง TK Shop TK Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ แต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มีแบบพี่ผมไม่อยากผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม TK Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรใส่มาที่นี่ได้นะครับผม ครับ TK Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดงมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลยเตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลยตัวเป็นรูเลยแม่มึงยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทั้งหัวมึงโลกไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทั้งหัวมึง
เฮ้ยหลังไป เดี๋ยวไม่อีก ทางซ้ายทางซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
เธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้วคิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบ นี้ฉันไม่เข้าใจโปรดมารักฉันที่จะได้ไหม
ไอ้ดอกลูกนี้ของใครเอ่ย
รักเธอไม่ได้ แล้ว
ทำไมคนน้อยจังวะไอ้ดอก
ความน่ารักของเธอไป
ประชาชน
เติมเน็ตวิ่งเป็นร้อยอ่ะ
อีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้า
เอ้ยแต่ครอบครัวน่าจะเดือดแน่นอนเลยเฮีย
หายใจหมดแล้ว
เพราะว่าครอบครัวน่าจะเดือดว่ะ
ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว
เฮียครอบครัวแม่งลงกันเยอะอะ
หยุดรักเธอไม่ทัน
ครอบครัวแม่งลงกันเยอะจัดอะโอ้ไอ้เฮียเดือดน่าจะเดือดจัดอะ
แล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว
ไวท์วอลเกอร์ยังลงไปเป็นครอบครัวเลย
เออน่าจะเดือดอะดูทรง
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบ
ไม่มีใครอยากลงแกงอะไม่มีใครอยากเสี่ยง
ฉันไม่เข้าใจโปรดมารักฉัน
น่าสนใจอยู่นะไอ้เหี้ยครอบครัว
ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
เฮ้ย
ใครโดนยิงอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ
คนโดนยิง
Yeah. Oh, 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 yeah. Oh, oh. ทำไมเธอดูช่างน่ารักจัง เพราะอะไรที่ทำให้ฉันต้องชอบเธอเอ้ยรู้อยู่แล้วว่าฉันไม่คู่ควรกับเธอ จะทำอย่างไรให้เธอมาสนใจ แต่แล้ว ฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหวถ้าเธอนั้นโสดอยู่อยากให้เธอรู้อยากพูดให้เธอได้ฟังได้รู้ว่า หยุดรักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ
พี่มึงปล่อยกูไปอยู่กับไอ้พวกหมวกกันน็อกนั้นได้ไงวะ
หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้วคิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบ นี้ฉันไม่เข้าใจโปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
ในเวลาจริง ในเวลาแบบพวกมโนตัวฟรีพวกแบบ มโนตัวตึง ลาวงการ แอนวันก็อดโอ ได้ลงสนามอะไรเป็นที่เรียบร้อย ครับ การรันวงการไม้ หนึ่งมี พวกมโนตัว เอง ในเวลาเขาใส่แต่เวลา ที่เดินมาสอง
สามตัวนี้พวกกันพี่
เอ๊ะ เอา ให้ปูเตียง
มึงจะเปิดราชาเหรอวะน้อง
มันเล่นมีด มันเล่นมีดแล้วมันนี่เป็นตัวนั้นแหละ ต้องถอยแล้วปะ แต่สว่างเกินไป ทีนี้จะเปิดกู
ไปอีกหนึ่งพี่ ไปอีกหนึ่งเก็บสองแล้วเว้ย เอาตัวหลังผมดิเดี๋ยวผมเอาตัวหน้าให้เอาตัวหลังผมดิเอาตัวหลังผมผมจะเอาตัวหน้าให้ เดี๋ยวผมบีบมันละ รอใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็นวิ่งมาวิ่งมาให้บูทหน่อยวิ่งมาให้บูทหน่อยวิ่งมาไปหลังมัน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 ไปแถวหลังมัน อย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าไปอย่าไป
ศาสตร์นางไม้ปะเนี่ย ปีศาจปะเนี่ย ปีศาจปะเนี่ยเฮีย
ท่อเลยว่ะ
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วนิดเดียว
เชี่ยกูร้านจัดเลยเห็นปะ ของจริงวะพี่